อันนี้ค่ะ ไหมเบอร์ยี่สิบ เป็นไหมผสมดิ้น ด้ายถักผสมดิ้นนะคะ ด้ายถักซัมเมอร์ผสมดิ้น แล้วอันนี้เราก็ อืม อะไรนะ ไล่สีเนาะ ไล่สี อันนี้ไล่สีเองเขาไม่มีมาให้ เราก็ซื้อสีที่มันใกล้เคียงกัน แล้วก็ไล่สี เพราะว่าเราก็อยาก เราก็ชอบแปลกๆอยู่ด้วย <laughs> ชอบแหกคอกนะคะ ไม่ชอบแบบเหมือนคนอื่น เราก็คิดอะไรไปเรื่อย ลายไม่มีอะไรมากเนาะ ลาย ลายพื้นๆง่ายๆ อย่างนี้ ตลอดทั้งตัว ลายโปร่งมากเพื่อใช้ซับในนะ ในการ ในการเปลี่ยน เปลี่ยนความเป็นตัวของเขานะคะ แล้วก็ตัวค่อนข้างสั้นเนาะ อ่า อันนี้อกได้ถึง สามสิบแปด นะ ดูเล็กๆขนาดเนี้ยนะคะ ได้ถึง สามสิบแปด เลย ซึ่งก็ ก็เลือกใช้กันได้เลยนะคะ นี่ลายโปร่งมาก สวยงาม ถ้าคนที่คันง่ายก็อาจจะรู้สึกไม่สบายกับ กับเนื้อ เนื้อด้ายถักนะคะ ก็ใช้วิธีรีดด้านในให้ ให้เขาค่อนข้างอยู่ตัวแล้วเรียบขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้ามีดิ้นผสมอย่างนี้ก็ต้องระวังเรื่องของความร้อนของเตารีดนะคะ เพราะว่าร้อนมากก็ไม่ได้นะคะ อันนี้เขาจะยู่หมดเลยนะ ก็จะเสียหาย เสียหายหลายแสนนะคะ เสียดาย เสียดายการถักที่แบบถักจนเสร็จแล้วนะ อ่า แล้วเวลาซักตากก็เหมือนกันนะคะ ถ้าผ้าตัวไหน เสื้อตัวไหนที่เราถักจากด้ายถักหรือไหมถักเนี่ยทิ้งตัวดี เวลาที่ตากก็ต้องระมัดระวังเนาะ อย่าห้อยตรงนี้นะคะ ห้อยตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น จะเป็นป่องๆออกมาเหมือนกับ เหมือนกับจีบ จีบของตัวโขนน่ะนะคะ ละครโขน ลองไปถักกันดูนะคะ ถักไม่ยาก อันนี้ใช่ไหมนิดเดียว จริงๆแล้วใช้ประมาณกลุ่มครึ่งนะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะ ก็จะได้เสื้อหนึ่งตัวแล้วนะ ถักให้เป็นเราอยากทำอะไรมาใช้เองที่สวยงามเราก็จะได้ทำได้นะคะ ไม่ ไม่แก่เกินไปที่จะหัดนะคะ ทำกันได้เลยค่ะ เอาใจช่วย